สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC นี่นะคะ เด็กชายมีเพชร เป็นจั่งใด ฮะ เป็นจั่งใดแผล นอนฟิงแดดแล้วพี่น้อง ที่อ่อนที่หยัง โอ้ย แล้วก็เซาแล้ว เดี๋ยวก็เซาแล้ว เออ เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็เซา เสียงอ่อนนะคะ เดี๋ยวก็เซาแล้ว นอนฟิงแดดพี่น้อง หนาว อุ่นๆ ต้องผูกไว้ก่อน บ่จั่งซั้นสิไปไกล ไปหาเล่น ย้านแผลอักเสบ สู้ๆ นะ เดี๋ยวก็เซาแล้ว นี่ค่ะแผล หนึ่งๆ ให้แม่เบิ่งหนึ่ง แผลนะคะ เจ็บ ส่วนมีตังและมีทองนะคะ มีตังกับมีทอง พ่อพาไปตัดหญ้าแล้วแต่เช้า อันนี้สาวอุ้มบุญ น้ำบ่ทันได้อาบดอกค่ะ สายๆ จักหน่อย เดี๋ยวพ่อก็พาอาบน้ำ แซ่บ แซ่บ แซ่บบ่ ขนายพี่น้อง ขนายเริ่มยาวแล้ว ใหญ่แล้ว กับบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ โอ้ยแซ่บ ยำแหลกบ่ ยังเป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง ปากเมียกเมิดกินอ้อย ปากเมียกบ่ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆอากาศเย็นๆ แดดออกก็ยังเย็นอยู่พี่น้อง มีการปอกออกได้พี่น้อง ปอกก็เป็น แล้วเราไปดูแม่ค้าใสกันนะคะ ชมสวนก่อนนะคะ สวนผัก ก็เริ่มงามแน่แล้ว พริกก็ออกลูกแล้วนะคะพริกเป็นหน่วยแล้ว เป็นผลแล้ว นี่ผักชี กินก็อย่างน้อผักชี เริ่ม มีหน่วยแล้วค่ะพริก ถั่วเรานะคะ ข้าวโพดก็เริ่มแก่แล้วแต่ว่าบ่ทันแก่หมด ต้องรออีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง นี่นะคะ แม่ฟ้าใส ฮ้องขอกินเมิดมื้อ แล้วเมื่อคืนก็ขอดีดี แซ่บ แซ่บบ่ เสียงลม ลมวุ่นๆ มาแล้วพี่น้อง เริ่มหนาวอีกแล้ว แม่ยังสาว มองมุมนี่เก็บคือกันกับอุ้มแล้วค่ะ ไข่ยังลึงอยู่ มองด้านข้างนะคะ เหมือนอุ้มมากเลย บรรยากาศยามเช้าๆ ผักเอามาปลูกไว้นกจิกใบหมดพี่น้อง สิรอดบ่ อันนี้หอม หอมใหญ่ ซื้อมากินแล้วมีหน่อนะคะ แม่ไข่ก็เลยเอามาปลูกไว้นะคะ เบิ่งผู้บ่าว เพชร หนาวติละ หนาวบ่ เออ ให้หยัง ฮะ คือเป็นจังซั่น ฮะ คือเป็นจังซั่น ใส่เบิ่ง คือเป็นจังซั่นเนาะ <laughs> ฮะ เป็นจังซั่น ให้เบิ่งหน้าก่อน <laughs> ฮะ อ้อน แม่จับแล้วก็เลยอ้อน ลุกขึ้น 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 บ่อยากลุกแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ